เพื่อนพี่น้องกินเขาแน่นอน
ของกันเลยพี่น้อง
ยับมา ยับมา ยับมานี้ เห็นอยู่
อ่ะกินของกันพี่น้อง
มาเด้อจ้ากินข้าวกับ
หมก หมกหมกปลาซิว หมกปลาซิวแก้ว
แซ่บพี่น้อง กินข้าวแรง กินข้าวแรง โอ้ย พักอันนี้ก็บ่เอาใส่จาน อันนี้แกงหน่อไม้พี่น้อง มันก็แซ่บคัก อืมพริกเหรอ กินเข้าไปเนี่ยแสบท้องยาวๆ มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรากินข้าวแรง เว้ย ขอโทษขออภัยได้สมกัดบักพริก ว้า แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย หน่อไม้หักมาใหม่ๆแกง ไม่หยังดอก แซ่บคือเก่า เพราะว่ามันสดเนาะมันบ่ได้ค้างคืน ปลาพญาตุ ปานอันนี้ขึ้นใหญ่ค่ะ อืม ครับ เกิดเป็นคนก็อย่าสิให้เจ้าของ ลำบากทุกข์ยากหลายพี่น้องเนาะยายสมว่า บางคน เว้าพื้นพี่น้องเจ้าของนี่แหละ เขาเป็นคนที่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่เบิดปีเบิดชาติ คนเฮาคันสิรวยมันบ่รอให้เฒ่าดอกมันรวยละ เฒ่ามายังค่อยมันๆมันบ่แม่นแนวดอก <laughs> อืม ไม่กล่องก็ไม่อยากกินแบบว่า แม่กล่อง
ไก่ยังขาย
แต่เราเอาหมกเอาปลาซิวไม่ข่อยหมก ข่อยโทรบอกให้เรามาเอา โอ้จะมันแสบแห้งแกงหน่อไม้ก็ได้ สดจ้าจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ตัวย่างออกไปปิดนะครับ ตัวย่างออกไปปิดกล่องก่อนนะ